สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 31 นะครับมกราคม 2567 นะครับวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนของมกราเนาะก่อนเข้าสู่เดือนใหม่เดือนแห่งความรักนะครับเดือนแห่งเขาเรียกว่าเดือน แห่งความสุขเนาะนะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางในวันนี้เนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆมาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับมาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับทั้ง2รอบเลยเนาะสายรูดนี้หลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่างที่เมื่อวานนี้ผมบอกพี่ๆสมาชิกว่าถ้าเกิดในหวยลาวสตาร์ออกเลขตัวไหนเนาะลองสังเกตว่าเขาจะดึงมาในรอบ VIP ตลอดเลยนะครับเมื่อวานนี้เห็นไหม1นะครับเขาก็ดึงมานะครับเมื่อวานนี้ ของเรานะครับให้7กับ3 3ไม่มานะครับใครเอา7ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่17นะครับผม เนาะ87เนี่ย78ก็เน้นเนาะแต่เขาแยกกันนะครับพี่ๆถ้าเกิดเป็น187เนี่ยเรายังจะมาตัวนี้นะครับ ส่วนเรา VIP ลาวสตาร์ VIP นะครับให้1กับ7 7ไม่มา ใครเอา1ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่61นะครับสรุปแล้วมาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับพี่ๆเนาะสายรูดผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับลาวสตาร์เด่นนะครับผมให้ไปที่เลข6กับเลข2นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 21 24 27 61 64 67นะครับ3ตัว624นะครับผม นี่เลยนะครับ ลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP นี้ผมให้เด่นไปที่ เลข5กับเลข9นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข5นะครับผม50 51 56 90 91 96นะครับ3ตัว956นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ